หมอหน้าใสจังเลย
ค่ะ
เอายัง
คุณหมอช่วง
พี่เบียร์พี่เบียร์เข้า
ช่วงนี้
เข้าบ้านใหม่แล้ว
บ้าน
ค่ะก็บ้านเสร็จแล้วก็เข้าอยู่ตั้งแต่ยี่สิบสี่มกราแล้วตอนนี้ก็กำลังลงตัวขึ้นค่ะก็เอ่อพอเข้าอยู่แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนจัดบ้านนี่เหนื่อยมากช่วงนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากจัดบ้านกับต้อนรับเพื่อนที่มาแสดงความยินดีกันที่บ้าน
เออทั้งหมดทั้งมวลกี่ปีคะเนี่ย
เอ่อตั้งแต่ออกแบบหนึ่งปีก่อสร้างทั้งหมดสองปีค่ะก็เบ็ดเสร็จทั้งหมดสามปีกว่าจะได้เข้าอยู่
เอ่อ บานปลายไปเยอะไหมคะ จากที่
ตั้งเป้าไว้
ก็ก็มี
เออ
บานปลายไปเยอะค่ะก็ก็ก็ต้องทำงานโปะเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
พอมันได้เข้าไปอยู่จริงๆแล้วเป็นไงบ้างมันหายเหนื่อยไหม
โอ้ก็หายเหนื่อยเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างที่เราตั้งใจทำมาคุ้มค่าแล้วก็ได้ได้เป็น detail ทุกอย่างเหมือนบ้านในความฝันนะแล้วพอยิ่งเพื่อนๆทุกคนมาบ้านก็ทุกคนก็ช่วยบิ้วกันเข้าไปอีก
ค่ะ
อืม
โอ้นี่มันเหมือนบ้านในฝันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยิ่งมีความสุขกันค่ะ
เออเหมือนเห็นโพสต์อวดว่าแบบห้องนอนห้องนี้เราได้ตกแต่งเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่เพราะว่าเราแบ่งกันเจี๊ยบกับน้องเดียจะไม่ทะเลาะกันในในในการแต่งบ้านเพราะว่าเขาแบ่งไปเลยว่าเขาเอาห้องไหนเขาอนุญาตให้จะแต่งห้องนอนได้เพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนของเล่นเยอะมากคือถ้าเกิดเอาไปกระจายทุกที่อ่ะบ้านมันก็จะไม่เหมือนบ้านสวยๆไงมันก็จะกลายเป็นบ้านเก็บของเล่นอะไรเงี้ยเราก็เลยได้สิทธิ์ในการแต่งห้องนอน
อืม เออ
อืม
เดียเขาถูกใจไหมคะ แบบออกมาตรงใจทุกอย่าง
อุ้ยถูกใจเพราะว่าห้องน้ำเขาขอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อ่า
เออห้องน้ำนี่คือใหญ่กว่าห้องห้องนอนอีกนะ
อะฮะ
เออห้องน้ำคือเขาเขาเดินทางไปเลือกหินเองถึงสระบุรีเลยทุกชิ้นเขาเลือกเองมา
เออ อืม
เออ
หมดใช่ก็ทุก detail ก็แทบจะนอนในห้องน้ำแล้วทุกวัน
เออ
เออ
คือเราก็ตามใจเต็มที่เลย
ก็คือเรือน
ใช่ก็ตามใจแหละเพราะว่าทั้งที่เนาะบ้านที่เราจะอยู่กันไปตลอดชีวิตอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วด้วยความที่เจี๊ยบกับเดียเป็นคนที่ให้ค่ากับการอยู่บ้าน
อืม
เรา เราไม่ได้นั่งรถแพงไม่ได้ใช้กระเป๋าหรือว่าเสื้อผ้าอะไรแพงๆแต่ว่าเราเราเน้นคุณค่าของเราสองคนไปในเรื่องบ้าน
อืม
เพราะบางคนก็ให้คุณค่าแตกต่างกันไงแต่เราสองคนคือเออเป้าหมายเดียวกันก็คือเรื่องบ้านเราเต็มที่กับบ้านก็ก็มีความสุขกันทั้งคู่
ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเรือนหอเนาะ
อ๋อก็ตามที่พี่ให้ชื่อกันแหละเอ
เออ
อก็ก็เรือนหอเรือนหอ
เออ จริง ๆ อย่างเรื่อง งะ แพลน งานแต่งนี่คือยังคงมีหรือว่ายังไงไหมคะ?
เอ อคือตอนนี้ก็เงินเงินหมด
สร้างบ้านหมดแล้ว
เออ
เงินสร้างบ้านหมดแล้วก็เหมือนต้องมาเริ่มเก็บเงินกันใหม่เนาะก็อย่างที่บอกว่าเราพอเราสร้างบ้านแล้วมันเหมือนเป็นเงินก้อนใหญ่ที่จะทำงานตั้งแต่สิบแปดอะ
อืม อืม
เก็บมาก็คือเอามาลงกับบ้านจน
ค่ะ
แทบจะไม่เหลือเลยแหละแล้วก็เหมือนตอนนี้เราต้องกลับมาวางแผนเรื่องเงินกันใหม่ว่าเฮ้ยมันต้องถึงช่วงที่เราต้องเก็บตังค์แล้วพอเราใช้กับบ้านไปหมดเราก็ต้องวางแผนชีวิต ขอขอเคลียร์เสลดหน่อยนะ
อันนี้
เออ
มีคิดคิดไว้บ้างแล้วใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบว่าจะประมาณไหนถ้า
ค่ะ
กี่ปี
แต่งกันจริงๆอะไรเงี้ย
เออเอาจริงๆนะถ้าใจเจี๊ยบเลยถ้าอยากแต่งคือเจี๊ยบอยากให้มีกฎหมายมารองรับก่อน
อ่า
เออถ้าเกิดมีกฎหมายแล้วเราก็แต่งก็ยิ่งแบบเหมือนมันฟินอะนะ
อืม
แต่งไปแล้วก็มีทั้งกฎหมายที่แบบมันมันได้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันมันครบสูตรอะเนาะแต่ถ้าเกิดรอแล้วรออีกรอรอจน
อืม
แก่แล้วไม่ไม่มีกฎหมายสักทีก็อาอาจจะแต่งไปก่อนอะไร
เออ
แต่
อย่างเงี้ย
แต่ว่าเดียเองเขาอยากมีแบบบรรยากาศเป็นงานแต่งไปก่อน
จริง
อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ?
ใช่เขาแล้วแต่เราแต่ว่าอ่าจริงๆตรงนี้คือปัญหาคือหนึ่งเงินก่อน
เออ
อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกฎหมายแหละจะอยากให้มีกฎหมายเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราก็จะได้ทำทุกอย่างให้มันเออมันถูกต้องแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนเหมือนคู่อื่นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมแต่ก่อนหน้าเหมือนเห็นเขาไปลองชุดเจ้าสาวอยู่ถูกไหมคะ?
จริงๆโดย อืม
ใช่ใช่ใช่เขาเคยเคยไปซื้อเคยไปลองไปดูตอนนั้นที่
เออๆ
อ่า
ไปเมืองนอกก็
อา
ก็เคยไปดูว่าแบบแบบไหนนะที่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เก็บไว้ก่อนได้
ค่ะ เออ อันนั้นคือคือเขาดูๆ
แสดงว่าเขาก็มีความฝันอยู่ว่าแบบสักวันหนึ่งที่จะต้องได้ใส่
เออจะว่าทุกคนก็มีความฝันนะจะก็แอบไปลองชุดเจ้าสาวมา
<laughs>
เดี๋ยวก็อยากใส่เหรอ
เออ
เฮ้ยเราก็อยากมีเผื่อเผื่อเดียจะใส่สูทก็ได้นะใส่กระโปรงยาวเลยนะเอ
เออเออ อ่าเออ
อ ผู้หญิงจะว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกคนถ้าเกิดเขาเจอคนที่รักจริงๆแล้วยังไงเขาคงอยากมีภาพงานแต่งอยู่แล้วยิ่งครั้งที่แล้วไปร่วมงานแต่งพี่โทนี่กับ
อ่า
อืม
น้องแก้วโอ้โหเห็นแล้วแบบอยากแต่งบ้างเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออที่
อืม
ที่ไปลองนั้นจริง ๆ คือขำ ๆ ใช่ไหมคะ เพราะหลายคนก็แบบอาจจะคิดว่าเราแบบมีพิธีกันเงียบ
เตรียมแต่ง
ๆ แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังยังยังก็ก็คือเนี่ยแหละรอรอโอกาสที่เหมาะสมนะคะในในทุกๆเรื่องถ้าถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่แล้วยิ่งมีกฎหมายมารองรับด้วยนี่ก็แต่งเลยเอาจริงถ้ากฎหมายออกมานะไปจดทะเบียนคนแรกเลย
อืม ค่ะ
เออ
เออ
จริง
เออเออแต่จริงๆโดยรวมจริงๆก็คือพร้อมแล้วนั่นแหละใช่ไหมพี่เจี๊ยบเพราะว่าเห็นใน vlog เราก็เขียนว่าบ้านหลังแรกแล้วรักครั้งสุดท้ายเออ
ใช่ ก็ก็ต้องเป็นรักครั้งสุดท้ายแล้วแหละรักถ้าไม่ครั้งสุดท้ายนี่ก็ไม่ได้แล้วไหม
เออ เออ
เออใช่เดี๋ยวนี้เป็นคนดีแล้วเออต้องรักครั้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ เมื่อก่อนไม่ดีเหรอคะ?
เมื่อก่อนก็คนดี
เออ
พี่เจี๊ยบด้วยความที่อ่ะบ้านก็เสร็จแล้วอะไรก็เสร็จแล้วมันเห็นเป็นรูปเป็นร่างเยอะขึ้นไหมกับครอบครัวของเราอ่ะ
ใช่ค่ะก็คือตอนเนี้ยมันเหมือนเป็นที่ที่ของเราแล้วเราก็มีมีที่ของเรามีคนที่เรารักก็คือทุกอย่างก็เป็นรูปเป็นร่างแหละก็คิดว่าถ้าเกิดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็คงอยู่กับคนนี้กันจนแก่แหละ
อื
ค่ะอย่าง
อืม
ม
บ้านจริง ๆ มูลค่าหมด
เบ็ดเสร็จอืม
ไปขนาดไหนได้
โอ้ก็ก็หลายหลายล้านอ่ะก็เออเป็นสิบล้านใช่
หลายสิบล้าน ห้าสิบ
ห้าสิบล้าน
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ล้าน
อืม
ยี่สิบ สิบห้าล้าน
อัน
นี่เหมือนเล่นเกมนะสิบยี่สิบสามสิบ
จะจะจะได้ไปแบบพาดหัวให้ถูกต้อง
อ๋อก็ประมาณสิบสิบ
อืม
up สิบ up
อ่า
เออ แต่มันก็คือด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็โชคดีที่คุณพ่อคุณแม่ให้ให้ให้ต้นทุนด้วย
อืม
อา
แล้วก็รวมกับงานที่เราทำมา
อืม
ก็โปะๆมานี่ยังจ่ายไม่หมดเลยนะเนี่ย
<laughs>
เหลือประมาณสองสามงวดเนี่ย
อ่
เออ
อ่ะเห็นก่อนเข้าบ้านแล้วก็ถือเคล็ดสุดฤทธิ์แบบว่า
า
เออ
ทำแบบ
ใช่ใช่เขาแนะนำนะว่าอะไรนะก็คือมีเลิกใช่ไหมเราก็อ่าไหนๆแล้วก็ทำตามแต่จะเชื่อว่าพี่ๆทุกคนคงจะเมื่อยนะเมื่อกี้ถือให้แป๊บเดียวเมื่อยเลยอ่ะ
เออ
เออคือพอเรา มีเลิกอะไรเงี้ยก็อาจทำให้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 มันดีหมดก็ดีไปหมดก็มีเลิกเสร็จเขาบอกว่าให้ต้องทำเมนูเส้น
ค่ะ
อ่า
เออเราก็ไม่รู้จะทำเมนูเส้นอะไรก็ทำสปาเกตตี้ อืม
ก็เพื่อความสบายใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่เพื่อนๆก็จัดเต็มเหมือนกันอย่างมีนเองก็แห่
ใช่ โอ้ พี่ พี่มินนี่คือสุดๆอะ
อืม
งงเลยตอนแรกคิดว่าบ้านไหนเขามาถ่ายละครกัน
เออ
อยู่ดีมาแห่แล้วคือที่พีคกว่าคือมินอยู่ในอยู่ในลุงแป๊ะ
เออ
เออ
ยิ้มเท่านั้นอะ
อืม
โอ้น้องมินนี่น่ารักมากคือเขาเขาจัดเต็มทุกเรื่องค่ะเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำต้องมินพิชยา
ไม่เซอร์ไพรส์
อืม
เออ
อืม
โอเค
แห่มา
โอเคขอบคุณครับอ่ะพี่
แห่มาจัดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ